บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากเพ็ญลักขณาขำเลิศ พยาบาลผู้ให้เพื่อสังคม การให้คืออีกหนึ่งบทบาททางสังคมที่สามารถส่งผ่านความสุขจากผู้ให้ไปสู่ผู้รับ นำมาซึ่งความสุขในหัวใจอย่างแท้จริง ดังเช่นคุณเพ็ญลักขณาขำเลิศ พยาบาลผู้ให้ที่อุทิศตนทำหน้าที่เติมเต็มความสุขเพื่อผู้ป่วยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลภาชีก็เป็นพยาบาล เป็นพยาบาลที่ดูแลคนไข้บนตึกอะค่ะ ดูแลก็คือห้องฉุกเฉิน ห้องคลอดห้องผ่าตัด แล้วก็ตึกผู้ป่วยใน หลังจากทำงานมาได้สิบกว่าปีเนี่ย ก็ขออนุญาตคุณคุณหมอผู้อำนวยการว่าขอทำงานเยี่ยมบ้าน ซึ่งเป็นงานที่ไม่ค่อยมีใครทำ
คุณเพ็ญลักขณาขำเลิศ คือพยาบาลประจำโรงพยาบาล สมเด็จพระสังฆราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่นอกจากจะทำหน้าที่พยาบาลดูแลผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแล้ว ยังทำหน้าที่พยาบาลจิตอาสา ลงพื้นที่นอกเวลางาน เยี่ยมผู้ป่วยอย่างทั่วถึง
ถ้าเรามองในมุมของพยาบาลเนี่ย เพราะว่าอย่างตัวเองเนี่ยก็คิดว่าเวลาของเราเหลือน้อยลงมาทุกทีละ คือตัวเองก็ไม่ค่อยสบายป่วยด้วยนะคะถ้าช่วงไหนไม่ไหวจริงๆก็จะใช้วิธีการนอน แต่จะ ไม่ค่อยจะบอกใครว่าเราไม่สบายหรือป่วย ก็พยายาม ให้ให้คนอื่นเห็นว่าเรายังเข้มแข็งอยู่ ก็พยายามให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ต้องการอะไรเลย เราต้องการว่าถ้าเราตายเนี่ยเราอยากให้คนรุ่นหลังๆอ่ะน้องๆเนี่ย ได้ทำแทนเรา ได้เอาอุดมการณ์ที่เราทำเนี่ยไปทำต่อ
ไทยเบฟขอบันทึก เพ็ญลักขณาขำเลิศ พยาบาลผู้ให้เพื่อสังคม เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน